สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ส่องสาวปอห้วยยาง สบายดีเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็สบายดีสวัสดีเบิร์ดทุกทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้ก็ ถ้าเดินทางไกลอยู่พี่น้องเนาะก็พากันมาหาหน่อไม้ไหลเนาะ สิปบหน่อไม้ไหลกับวันนี้แหละพี่น้อง <laughs> มาหาหน่อไม้ไหลเนาะ กลับมาไกลเติบมาพี่ แถวบ้านอัน ใกล้กับบ้านโคดำคำซันพี่เลยพี่น้องเนาะ ก็มาหาอยู่หน้าเพิ่นนี่แหละ มาหาอยู่หน้าญาติพี่น้องเลยพี่น้อง ก็มานำเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็มาหลายคนอยู่เนาะ ก็สิมีสาวลงน้ำอะไรมานำกัน <laughs> ขาขู่บ่ได้ขาดขาดแต่ซาบิวเนาะก็มานำกันก็อาจจะบ่ได้ถ่ายเห็นเบิดดอกพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอนไห้ฮอนหน้าเพิ่นแหละแหละผู้ บัดนี้ก็มีแต่สิพาพี่น้องลงไปทางอัน ป่าก้อนไม้เลยเนาะว่าสิได้ลายหรือบ่การนี่แหละถือกระตาแล้วก็กระสอบมานำเพื่อแบบว่า ได้ลายเลยซ้ำแมงปอสิเอาไป เอาไปหนึ่งเนาะหนึ่งแล้วก็ สีใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องบไดีแบบบไดีเห็ดเป็น หน่อไม้ทุงหน่อไม้ดองดอกเนาะ สิเอาหนึ่งแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้กับแบบยามเฮาแกงมันก็คือสิแบบหน่อไม้ยังสดอยู่ขนาดพี่น้องเนาะ ก็เลยมาหาไว้ก็เลยมาไกลขนาดนี้แบบว่าหน่อไม้ก็เห็นเขาหาก็คือว่าได้หลายหลายเนาะหน่อไม้อยู่พี่ฮะแต่ว่ามันเป็นหน่อไม้ไหลแหละพี่น้องมันก็แซ่บอยู่ดอก แต่ก็บ่ฮู้ว่ารสชาติมันแตกต่างกันจังใดเนาะก็บ่ฮู้คือกันก็ยามกินลงไปก็คือหน่อไม้อยู่เนาะพี่น้อง ก็พูดแหละบัดนี้ก็สิพากันลง ป่าพุ่นแหละพี่น้องเนาะตามไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะหาสิได้หลายส่ำใดลงทุนค่อยถือกระสอบมาปานนี้เลย ว่าดอกสิบ่ได้หลายมากับไกลเติบพี่น้องข้ามห้วยข้ามหองมาปาดลำบากขนาดเนาะ ไปกันเลย
เช้ากบาทนี่แล้วเนาะ
ตอนนี้ก็พากันลงฮอดป่าก็หน่อไม้เลยเนาะพี่น้องก็มากับสาวลง <laughs> แล้วก็สาวกุ้งพี่น้องก็
สบายดีพี่น้อง
พาเขาไปติดตามเพิ่นได้เด้อพี่น้อง ลูกอันสาวกุ้ง ลูกสาวเอ้ยลูกสาวสาวนาเลยเนาะ
แม่
ลูกสาวสาวนาพี่น้องก็พากไปเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้เพิ่นเด้อเพิ่นก็ซ่องน้องใหม่พี่น้องก็ยังบ่ทันได้ผ่านกด YouTube ดอกพี่น้องเนาะ
ผักเนื้อผักโตเด้อพี่น้อง
ไปเดี๋ยวลูกยายเกลือ
ก็ อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ <laughs> แต่ว่าบ่ค่อยได้อยู่นำกันเพราะว่าบ้านเพิ่นเพื่อนเพิ่นกับเพื่อนข่อยก็ไกลกันเนาะเพิ่นอยู่บ้านใต้
ห้องนะแม่
ข่อยก็อยู่ทางเหนือหั้นนะเฮาก็เลยแบบบ่ค่อยได้ไปนำกันบ่อยนะพี่น้องก็
น้องมาโบนะอ้ำไม่ บอกข่อยบอกเอาไม่อยากเอาตัวนี้ก็ได้
ฝากเพิ่นนำเนาะ <laughs> เพื่อให้เพิ่นได้ผ่านกด YouTube หั่นแหละพี่น้อง
มาหาให้ข่อยเจ้าผู้เอามือ เบิ่งเฮ้ยเพิ่นมาหาให้เฮา
มื้อนี้ก็พากันมาหาหน่อไม้นี่
ข่อยก็เอาเครื่องหนึ่งเมื่อให้แม่ข่อย
เพิ่นมา เพิ่นมาหาน้องให้ช่วยเฮาแล้วเพิ่นมายังเอามือ
เพิ่นสิเพิ่นสิให้หมูหาถอยเพิ่นเบิดบักแม่ ข่อยพาเจะมาเด้อเด้อ
ให้เพิ่นพามาหาเนาะ
มีคำพูดดิ
มามา
ไปทางใด
ใช่ว่าสิอองเลย
เออ
เบิ่งแน่ฮะ
พอคนบุสิบุพาพลาดงูทีนตายใช่บ่
ไปไป ข้ามน้ำห้วย น้ำห้วยพี่น้อง ปิดหน้าด้วยพี่น้องเพราะว่ายุงสีกินหน้าค่อยโอ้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  บ่ฮู้ว่าสิพากันได้ลายสำใดเนาะ
โอ้ยฝ่ามาเบื้องนี้เข้ามาเบื้องนี้ยังมาเบื้องนี้
ระดับนี้พาไปเลยพี่น้องก็ต้องหัว
ไป ระดับนี้พามาแล้วเพิ่นน่ะ
มาได้หน่อยก็ได้หลายเลย
ถ้าลงลุยน้ำ ไม่ได้หน่อยก็ได้ลาย
น้ำห่วยยังไม่ได้บุก น่าใส่ส่งนะคะ
ไผ เอ้ยปลาซิวก็มี
เอาเพื่อนหน่อย
ลุยบอลเลยโอ้ย
ให้ได้จ้ะ
ปอป่าหลายลิ้น
มาแหละ
ตอนนี้ก็ มาเก็บอนามัยน้ำซาลงพี่น้อง ได้ลายเลย
เป็นลายอยู่นะ
ลายบ่
แมงเลย
แม่งก็บ่เอาเลย อนามัยบ่อึด
บ่ มันเสือมันมีแต่ในนี่ได้จ้ะ ไปเบื้องหน้ามันบ่มี
หน่อไม้ไหลพี่น้องปบนะแม่ ปบเด้อหน่อไม้ไหล
เอิ้นอยู่ทาง เห็นบ่
ในกระตาก็มีหันน้ำน้ำ
เบิดละ
เดี๋ยวซับเลิกเลยได้เลย เอาสำเอาไรได้ เออ
เออสวยเลย
คืออยู่สิ ได้ลายอยู่บ่มันนี่เนาะ มีหัดหมอลำ เอาเข้าไปเอา นี่นะพี่น้อง จะสะอ่อนนี่ ไอ้หน่อไม้อันนี้เนาะ บ่แม่นหน่อไม้ไหลหรอกพี่น้อง เอาผสมกันเลยเนาะยันบ่ได้ เพราะว่าคนมาหาก็หลายหลาย สิเอกอะ บักใหญ่ นี่ นี่เขาก็พ่นเหรอหนาว หนาวเลยเนาะนี่ น่าก็มีพุ่นละ เลาะไปทางหน้าอีกพี่น้อง เออแป๊บนึง น้อง เห็นยอดเดียว เสียมามาดวงเดียวเนาะ แต่ว่าชาวลงเพิ่นเอาไป ข่อยก็เลยเอามีด หั่นบักใหญ่ เอารวมมิตรบัดนี้พี่น้องน้ำไม้ยังกับฟาดเรียบเบิด <laughs> ตอนนี้เขาก็มาเหาะเทียงเลยพี่น้องก็ได้กระต่าหนึ่งเนาะ <laughs> แล้วแล้วเขาก็สิลงไปหาใหม่ได้เต็มกระตาค่อยได้เฮ็ดอันนี้พี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้ไหลเนาะ แบบกอหน่อไม้ตายแล้วมันก็เกิดขึ้นพี่น้อง ค่อยเห็นอีแม่พาเอาเนาะ เขาก็สิมาเทใส่กระสอบไว้บัดนี้เขาก็สิลงไปเอาใหม่ไปเนาะพี่น้อง ได้ลายเติบ กระตาใหญ่อยู่ได้ สะลงจนคาลากและเมื่อยแห้งเลย ตอนนี้เขาก็มารอบที่สองพี่น้อง หน่อไม้ ยุ่งยากเด้อพี่น้องเอ้ยเพอถือกล้องไปนำเนาะหาหน่อไม้ไปนำ เขาก็เลาะมาได้ลายเติบเลยพี่น้อง แต่ว่าบริถ่ายให้เบิ่งเนาะ หน่อไม้ไหล ยามนี้พอได้กินพี่น้อง อันนี้มันยังมันใหญ่ เพื่อตะปดมัน
ดูดิ
ได้อยู่ปะ ว่าคือเห็นไง ใหญ่อยู่วะ น้ำก็เพราะน้ำ เกาะ เลือด เสื้อสิขาด ก็เสือดังกะกากโอ้ตายแล้ว ขันเขาบ่หาขายแห้งได้หลายพี่น้องเอ้ย แง่นี่กันเนาะ ตัวนี้กำลังพ่นเฮ้ยมาขุดเอาดู อันนี้กำลังพ่น ให้สลงมาขุดเอา ผู้เพิ่นมีเสียม คอยไว้ถือเสียม นี่ตัวหนึ่งนะ มันเป็นน้ำไม่ไหล ป๊บบัดพี่น้องป๊บป๊บ
หมดหลายนะ
นี่นี่มาขุดอันนี้เห็นแตะปลายนี่ สาวลงก็ถือมาเต็มกำพี่น้อง คนอยากหาแน่เนาะเลยได้บ่หลาย นี่ หมด หมดแห้ง หมดแห้งแล้วบ่
เมื่อย ง่อน
บ่ใหญ่ปานใด เอาทำหนักเลย นี่นะพี่น้อง อืม ข่อยมาพออีก สามแหน่งป้า คักอะไรพี่น้องคักอะไร ผู้ทางละแหน่งน้อยหนึ่ง นี่นะคักขนาด เอาก่อนมานี่ งามขนาดพี่น้องงามขนาด อืม อืม ยอดเลยพี่น้อง อืม ตัวนี้ น้ำอีกเลย อืม ยอดบักใหญ่ โอ้ สองยอดนี่คักขนาด ตัวนี้ค่ะตัวนี้กำลังพ่น กำลังพ่นขึ้น เธอลงจากคุณไปทางไหนเนาะ พยางก่อนค่อย มันลุกมุกมุยพี่น้อง วันนี้มือกล้องเป็นมือกล้องเอง แล้วก็สะออนพี่น้อง หน่อไม้แถวนี้ ก็ดีถึง ไม่ยังไง ไม่ยังกะยะ เอาเลย อืม พี่น้อง ปุ๊อยู่ตาราง นี่ก็จนยาวอยู่นะ รอบที่สองของเฮาก็กลับมาทีมห้อยแล้วพี่น้องกันนี่ กระตาตัวที่หนึ่งบ่เต็มปานใดกระตาตัวที่สองนี่เต็มพี่น้อง เป็นไดสลงในความรู้สึกในกระจิตกระใจตอนนี้
จนบ่อยากเข้า
<laughs> หิวเข่าวอย่างแห้งเลยพี่น้อง
มึงอันนั้นก่อนนี่
กันนี่เนาะ ตัวที่เฮาเอามาสุดก่อน
กูบ่พอ
อันนี้เป็นรอบตัวที่สองเนาะ
มึงจะต้อง
เต็มเต็มอันนี้ก็เต็ม บัดนี้ก็มีแต่ซิเมื่อบัดนี้พี่น้องเมื่อหากินข้าวกินน้ำเลยหิวข้าวแห้งสาวลงจนสี
กินบัดนี้
สลบคากอหน่อไม้พี่น้องละแข็งลากขามา
ประมาณขีดหนึ่งนี่กินแต่หน่อไม้อันนี้
<laughs> พุ่นแหละบัดตอนเฮ็ดพุ่นแหละคนที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ซื้อ ซื้อเมื่อตุนไว้ ก็คือว่าหาเมื่อตุนไว้
หามกระตุนไว้กินยามแลงพี่น้องเอ้ย แม่ค้าเพิ่นก็มาขายขนมเนาะก็เลยได้ซื้อขนมห้องทองพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง